สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของโมดูล Potentiometer นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ หรือเรียกเป็นภาษาไทยก็คือวงจรตัวต้านทานปรับค่าได้นะคะ ในเมื่อมันปรับค่าได้ มันจึงไม่เหมือนสวิตช์ สวิตช์มีแค่เปิดกับปิด มีค่าแค่ศูนย์กับหนึ่งก็คือดิจิตอล แต่อันนี้มันปรับค่าได้ ปรับค่าได้ก็แสดงว่ามันเป็นอนาล็อก อนาล็อกก็คือสามารถอ่านได้ศูนย์ถึงหนึ่งพันยี่สิบสาม รวมแล้ว หนึ่งพันยี่สิบสี่ ค่า อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทดลองต่อ ตัวต้านทานปรับค่าได้นี้นะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมเปลี่ยนสายก่อนนะคะ อ่ะ จากโค้ดตัวอย่างแสดงว่าครูทดลองต่อที่พินสองนะ แล้วแสดงค่าที่อ่านได้บน display นะคะ ทีนี้ที่ตัวต้านทานปรับค่าได้นี้ มันจะมีอยู่สองขา แล้วเราจะเสียบขาข้างไหนนะคะ ให้นักเรียนเสียบข้างชุดที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเมื่อหันหน้าเข้าหาตัวเองอยู่ทางด้านซ้ายมือของนักเรียนนั่นนี่นะคะ เดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันว่าชุดซ้ายกับชุดขวามันจะทำงานแตกต่างกันยังไงนะคะ เอามาดูผลการทำงานนะคะ ต่อเข้าที่พินสองนะคะ แล้วอ่านค่าเป็นอนาล็อก read analog นะคะ แฟลชแล้ว ดูสถานะ แฟลชเรียบร้อยแล้วก็มาดูที่ตัวบอร์ดนะคะ ตอนนี้ถ้าครูบิดมาทางซ้ายมือสุด บน micro:bit display ของ micro:bit ของครูก็จะแสดงเลขสอง ลองบิดปรับค่าไปทางขวามือเรื่อยๆนะคะ จะเห็นว่าค่าของมันก็จะเพิ่มขึ้น อ่า บิดเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเมื่อบิดมาสุดเลยทางขวาก็จะได้ค่า หนึ่งพันยี่สิบสาม แต่มาทางซ้ายสุด เราจะได้เลขสอง เนื่องจากมันมีความต้านทานอยู่ภายในตัวนะคะ มันจึงไม่เป็นศูนย์นะ แทนที่เราจะได้ศูนย์ถึงหนึ่งพันยี่สิบสาม แต่มันมีความต้านทานอยู่ภายในตัวมัน มันก็เลยไม่ลงมาสุดถึงศูนย์นะคะค่ะ จากโปรแกรมเดิมนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนจากที่เราต่ออยู่ทางด้านซ้ายมือของเราเองเมื่อหันเข้ามาให้เปลี่ยนนะคะ มาลองต่อที่ชุดทางขวามือดู อ่ะครูเปลี่ยนแล้วนะ ทีนี้ก็ลองปรับใหม่ เห็นป่ะ ไม่เรื่องแฟลชใหม่นะคะไมโครบิตประมวลผลอันเดิมเนาะ ตอนนี้ก็ได้เป็นเลข หนึ่งพันยี่สิบสาม แต่ว่ามันบิดมาทางซ้ายสุด ลองบิดไปขวาสุดเป็นไง สอง นะ แสดงว่าเป็นไง สองชุดนี้แตกต่างกันก็คือ ถ้าตัวต้านทานที่มันอ่านออกมาได้ตรงข้ามกัน ถ้าเป็นชุดทางด้านขวามือ ก็จะตรงข้ามกันเนาะ หมุนมาทางขวาได้เป็นค่าน้อย หมุนมาทางซ้ายได้ค่ามาก ตัวอย่างต่อไปนะคะ ให้นักเรียนต่อโมดูล แอล อี ดี นะคะ เข้าที่พินหนึ่งนี่นะคะ พินหนึ่ง ส่วนนี่ตัวต้านทานปรับค่าได้อยู่ที่เดิมนะคะ พินสอง แต่ว่าครูเปลี่ยนมาใช้ชุดสายไฟทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิมเหมือนตอนแรกนี่นะคะอ่ะหลังจากนั้นการทำงานของโปรแกรมนี้ก็คือเราจะอ่านค่าที่ปรับได้ระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม นะคะ ที่อ่านได้เป็นอนาล็อก มาแสดงผลที่หลอดไฟที่ แอล อี ดี ที่เราต่ออยู่ที่พินหนึ่งก็แสดงว่ามันจะควบคุมความสว่างของหลอด แอล อี ดี นั่นเองอ่ะถ้าเราเขียนเป็น light digital มันก็จะมีค่าแค่ศูนย์กับหนึ่ง แต่อันนี้เราใช้คำว่า light analog ก็คือสามารถควบคุมความสว่างได้ ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม มาดูผลการทำงานนะคะ นี่นะคะ เมื่อครูปรับค่าของตัวต้านทานก็จะเห็นความสว่างของหลอด แอล อี ดี ที่เพิ่มค่าขึ้นนะคะ หลอด แอล อี ดี ที่ต่ออยู่ที่พินหนึ่งนี่นะคะ พินหนึ่ง ตัวต้านทานปรับค่าได้ที่พินสองค่ะ